ไอ้ลุงมาถึงบ้านแล้ว ล่าสุดนะครับ นิกนิกนิกออกนิก เข้าไปเข้าไป นิก เข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวให้ลุงมาปิดนะครับให้ลุงมาปิด อันนี้ลุงมาถึงบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับ
อ้าวเดือเต็ม มาจากเมือง
ถึง5 โมงครับ
โอ้ยเอาท่านอีกเอาแล้วตัวน่ะ
<laughs> ออกมาหายใจ ป้าแตนถึงบ้านแล้วนะครับกับลุง ลุงสวัสดีครับ
ฮะไม่มีลูก
นี่น้ำมนต์ <laughs> น้ำมนต์วิ่งลัดแม่เลย นิกกี้อยากออกมาสูดอากาศหายใจข้างนอกนะครับตอนนี้ ทุเรียนป่ะ ลุงได้ทุเรียนลูกใหญ่มานะครับลุงถึงบ้านแล้วนะนิกเข้าไป
โอ้ยมันอะไรงูเหรอ
ครับ
มันอะไรงู
มันไม่มีลูก ไม่มีครับพ่อหาดูแล้วไม่มีครับ อ่ะพี่เต้น
ช่างพงมีธุระจะคุยด้วยนะครับ
เจ้าคือว่าสิไปสวดมนต์ ไปถ่ายเจ้าแต่หึง
เนาะ ฝนตกมื้อนี้นะ
ฝนตกฝนตก
บอกอ้าว
ฝนตก
บ่ว่าสวดเนาะ
ฝนตกจะสวดไหมล่ะ
โอ้ฝนตกครับ
2 ทุ่มแล้ว
2 ทุ่มแล้ว
2 ทุ่มแล้วฝนตกอยู่พุ่นตกแห้งเลยนะฝน
อยู่ไหน
แล้ว
บ่อ๋อ
2 ทุ่มแล้วครับ
2 ทุ่มกับ2 ทุ่ม
มื่นวันพระใหญ่บ่
วันนี้พักก่อนก็ได้
พักก่อนนะครับลุง
เพราะว่าไปธุระมาเหนื่อยนะ
เหนื่อย
เมื่อยกับพักผ่อน
โอ้ปลดแล้วปลดแล้ว
พอแล้ว
<laughs> เป็นอิสระแล้ว
มันขายเปลี่ยนนี่น่ะขายเปลี่ยนนี่น่ะ
นี่จะขออยู่ ห้อง คิดถึงเพื่อนแล้วนั่น
เบิดมือนะ
อยากออกมาแล้ว
ทั้งคืน
<laughs> ว่า
โอ้ยทั้งคืนเน่ะเพื่อนพวก
กินยาแดงเขาลมมันยังหรอกมันมืด
แต่กลางคืนวิ่งได้ก็มัว3-4 ตัว3-4 โต ไปปะทะฟังหนุ่มผมเนี่ย
ไปโอเคนะครับ
โดดออกทางไหน
ครับผมนะ
วันนี้ก็ไม่ได้สวดมนต์นะครับทุกท่านก็
โดดออกจากทางไหน
อะไรนะครับ
มันโดดออกทางไหน
ออกทางไหน
นะ
มันออกทางไหน
มันน่าจะมีคนเปิดผมก็บ่เห็นนะ
อืม
ไม่เห็นไม่เห็น มีคนเปิด
โอเคนะครับลุงไปพักผ่อน ให้ลุงพักผ่อนนะครับ
จะเอ็มนอนไหน
นี่แหละครับ ได้
นอนรถบ่
ได้ได้
บ้านชิดนอนได้ยัง
ยังไม่เสร็จ ได้ครับลุงไม่มีปัญหา
ไปนอนข้างในใช่ไหม
<laughs> ไม่เอานี่แหละ ล็อกเลยครับ เอ้าไม่เอาคล้องเหรอ
ของ
บ้านนี้คิดยังไม่เสร็จ
ของชั่วคราวไม่ให้มันดันไม่เห็น
อ๋อชั่วคราว ไม่ให้เจ้านิกออกก่อน แล้วลุงจะมาล็อกอีกทีหนึ่งนะ ทานข้าวมายังครับเนี่ย
ครับ
อ๋อทานข้าวมาเรียบร้อยนะเมื่อกี้ก็ได้ทุเรียนมาลูกหนึ่ง กล้วยผู้ใดเนี่ย
ฝาก
กล้วยลุง
กินเลย กินเลย
มาให้กินนี่แหละ
<laughs> หลาย
เป็นถุงเนี่ย
หลาย
ใส่ไว้เนี่ย
กล้วยไข่ส้มนะ
เต็มเลยจนทุก
มันเป็นกล้วยส้ม
จากเขียวเป็นสุก
หลาย หลายแต่วันนี้ก๊กมาอีก
กล้วย
กล้วยส้ม
นี่นะครับมีกล้วยนะครับหน้าบ้านลุงใครมาได้กินกล้วยแล้วก็จะเป็นเรื่องกล้วยกล้วยนะครับ
เรื่องกล้วยนะฮะกล้วยบด
มีกล้วยอยู่หน้าบ้านลุง โอ้โห มาเป็นเข่งเลย
ในมาแล้วครับ
ตากฝนไม่ได้นะเนี่ย
โอ้โห FC ดู
อันนี้ผมแขวนไว้ตั้งแต่ไอ้ลูกเขียวอ่ะ
อ่า
จนสุก
อันนี้ถ้ากงไหมอ่ะ
ฮะ
ต้นไม้นะ
ไปแขวนไว้นะ
บอไทยมันเป็นเครือออกมาเรากับข้าวเดียว ถ้าตัดมาแล้วข้าวเดียวสุก
จากเขียวๆอ่ะ มันมีเครือนึง เขามาหวายกันเยอะเนาะ
หมูวันหนึ่งไม่10เที่ยวนะ
10 เที่ยว มีแตะกล้วยกับผลไม้
ผมว่าเกิน10นะ
กินกล้วยฉลาด
กิน ข้าว
อ่ะเมื่อกี้ กล้วยฉลาดมันมีวิตามินเยอะกล้วย
เดินจากบริเวณแล้ว
ใช่ครับกล้วยจะชอบกิน
คิดเหลือกาแฟ
เวลาออกกำลังกายก็ชอบกิน
ที่เก็บ
จริงนะกล้วยกินวันละ7กินได้ตลอดทั้งวันอ่ะ
เขากินกัน
อ๋อ วีออส
เขาฉลาด
วีออสจะได้ฉลาดนะครับ
ได้พี่ออสไม่เชื่อไหมเนี่ย
เชื่อครับเชื่อผมเชื่ออยู่ครับ
คนที่
เอาวิออสจัดแล้ว
แทนข้าวไงครับผมกินกับข้าวได้ครับผม
อือหือ
ใช่ใช่มันมีวิตามินเยอะกล้วยน่ะ
กินกับข้าว ครับ กล้วยหอมด้วยเนี่ย
โดยเฉพาะวิตามิน B12 บำรุงสมอง
หวาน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 
แซ่บแซ่บผมกินแล้ว
แต่มันจะมีวิตามินอะไรบ้างเนี่ยผมไม่รู้แต่ว่าคนเฒ่าคนแก่ก็บอกวิตามินมันเยอะ
หอม
ใช่ครับมี
เอาแล้วสมัยก่อนอ่ะ คนเฒ่าคนแก่เขาเลี้ยงลูกเขาเอานี่ กล้วย
กล้วยมาบดเนาะ
บด แล้วป้อน
เค ยนึกถึงผลิตภัณฑ์บางอย่างไหม
เคย
ที่เขาเอากล้วยมาทำอาหารเด็กเลี้ยงทารก
พวกไอซีรีแลกอะไรนะ
ยังไปบอกซิเลยมันยังมีอยู่เหรอ
มี
เห็นไหมท
ซีรีแลก
ุกวันนี้มันพัฒนาเมื่อก่อนเขาจะเอากล้วยพวกนี้ทำ ทีแรกนั่นแหละเมื่อก่อนเป็นกล้วยนั่นน่ะ
ครับ
ตอนเด็กเรา
อืม
บดกล้วยให้กินอยู่แล้วตอนเด็ก
ใช่ มันเป็นอาหารไง เหมาะสำหรับเด็กเพิ่ม
เด็กทารก
ความเฉลียวฉลาด นี่คงต้องทำความสะอาดแล้วนะ ต้องเอาเครื่องมากระแทก ปรับพื้นที่ให้ดีๆ
ครับ
เพราะว่า
ลุงถังน้ำอย่างเงี้ยเหรอถังน้ำ
เดี๋ยวก็คงต้องหาที่ไว้เพราะว่าเดี๋ยวทำเสร็จก็ต้องหาที่ไว้ให้เหมาะ
หาที่ไว้นะ เดี๋ยวค่อยจัดเป็นระเบียบอีกรอบหนึ่งครับ
อันนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะ
อืม
ยังไม่เสร็จ
เอาช่อง YouTube หลับกันหมดแล้วบอล
หลับแล้วครับ
ครับนะครับ
อากาศน่านอน
นอน
การมันมานอน
ได้
บรรยากาศหนานอนบรรยากาศหนานอน
ตำ
อ๋อยังอยู่อยู่โอ้ยังมีชีวิต
ยังอยู่พี่เราเด้อ
โอ้ยนึกว่ารับไปแล้วอุตส่าห์ว่ารับไปหมดแล้ว
ธรรมดาล่ะผู้ใหญ่บ้าน
ยังตรวจกัน
ซอยเศรษฐีก็เลยออกมาตรวจการ
ใครเป็นผู้ใหญ่บ้าน
จัดการเลย
อ้าว
เจ้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเลยบอก
ผู้โต
มีคนเลือกหรือว่าแต่งตั้งอยู่ของ
แต่งตั้งเอง
แต่งตั้งเอง
อ๋อ แสดงว่ายึดอำนาจ
แต่งตั้งเอง ยึดอำนาจเลย
<laughs>
เคยมีคนเคยอยากเป็นผู้ใหญ่แล้วอยู่ไม่ได้
เอา
เอากำนันจ้ะ
มัน
กำนันอยู่ได้เนาะ
ครับ
ครับเพิ่นว่า
เอาเป็นกำนันแล้วกันเนาะ
เอาอย่างนี้เป็นที่ปรึกษาดีกว่า
กำนัน ฮะ
เป็นที่ปรึกษา
เอาเป็นยังไงก็เป็นดอก
เป็นเดี๋ยวเป็นตำแหน่งเดี๋ยวมันจะได้ ออกอีก
เดี๋ยวมันจะได้
ออกไปแล้วคนหนึ่งเนาะ
ไปแล้วคนหนึงครับ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านครับ
รู้กันรู้กัน
ผู้ใหญ่บ้านยูทูบเบอร์ครับไปแล้วครับ
<laughs>
หยอดไปก่อนนอนพี่น้อง
อันนี้สงสัยจะไปยาก สงสัยจะไปยาก
ไม่แน่นะ มันมีอาถรรพ์นะ
มีอาถรรพ์เหรอ นะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเป็นเลย
ลุงบอกว่า มีอาถรรพ์อย่าเป็นเลยนะครับ
ที่ปรึกษาก็พอ
เป็นที่ปรึกษา
จริง
เป็นที่ปรึกษาก็พอ
ก็พอนะ โอเคหลับฝันดีหัวหน้า
ครับ
ครับพักผ่อนครับลุง
ผมที่ปรึกษาครับที่ปรึกษาอะไรที่ปรึกษา พิเศษครับ ต่อไปเรื่อยๆพิเศษอะไรก็พิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไป
จะอะไร
ลุงให้ช็อตก่อนนอน
อย่าเป็นเลยผู้ใหญ่ยูทูบเบอร์ไม่ดี
ไม่ดีเนาะ
ไม่ดีครับยิ่งแต่งตั้งตัวเองไม่ดีครับ
ไม่ดีเนาะ
ครับ
โอเคเป็นที่ปรึกษาก็พอเนาะ
ครับที่ปรึกษาครับ
ผมเป็นประธานดีกว่าเป็นกรรมการประธาน
เป็นประธานก็อย่าเป็นเลย
ครับอีกวันหนึ่งนะพี่ออส
นะ ครับ
อีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับเอาอะไรเนาะ
โอเคโอเค
เอาถามพี่ออสอีกวันหนึ่งคืออะไร
อะไร
อะไรวิวัฒน์
อะไรอีกวันหนึ่ง
ผมไม่รู้เนี่ย ไม่ต้องหัว
อีกวันหนึ่งไง
อะไรอีกวันหนึ่ง
นั่นไงนั่นไงอะไรนั่นไงอ่ะ
เป็นความลับดีกว่า
อ้าว
<laughs> รู้กันรู้กันกับลุง
หลอกให้อยากแล้วก็จากไป
อะไร
รู้กันกับลุง
เอาพี่ออสไม่จำเลยวะเนี่ย
ฮะ
นะ
ไม่จำเลยใช่ไหม
ก็อีกวันหนึ่งไง
อะไรอีกวันหนึ่ง
อะไรอีกวันหนึ่ง
ก็สวดมนต์เนี่ยฮะ
เอา
เอา
ไม่เกี่ยวเอาสวดทุกวันเลย
สวดทุกวัน
ฝนตกอะไรไม่
คนละประเด็นแล้ว
มีอะไรอีกวันหนึ่งน่ะสงสัย
คนละประเด็นแล้ว
อีกวัน
พูดมาเดี๋ยวนี้
พูดมา
แสดงพี่ออส
นะ
จำไม่ได้เหรอที่คุยกัน
เออ
เอาแล้ว
เอาลุง
เอาแล้ว
บอกใส่เสื้อตัวนี้จะใส่3
เถียง ลุง
วันไม่อาบน้ำไง
โอ้โห
อ๋อ
อีกวันหนึ่ง เสื้อตัวนี้
วันหนึ่งนะ
อีกวันหนึ่งอ๋อ
วันนี้ 2 วันแล้วอีกวันหนึ่ง
ครับผม
เกือบเป็นเรื่องแล้วเมื่อกี้
โอ้เกือบเป็นเรื่องแล้วผม
นึกว่าวันอะไรนะ
อีกวันหนึ่ง
อ๋อเสื้อขุนพลด่านหน้า
เสื้อเนี่ยแก
โอ
พ้นันชีวสุด
บอกว่า ไอ้ใส่ 3
อีกวันหนึ่ง
อ
วัน
ไม่
๋อ
ไม่ใช่ว่าแกไม่ใช่
น่าล่ะผมเดิน
กับหมอ
ว่าแก
ผ่าน
หนุ่ม
ไม่ใช่มีใครบอกเขาบอกว่าผมใส่ตัวเนี้ยผมจะใส่3 วันไม่อาบน้ำ
อ๋อแล้วมีลายเซ็นลุงด้วย
ได้เสร็จลุง
โอ้
เองเขาพูด
อืม
ลายเซ็นลุงด้วย
เองนะ
ครับ
ไม่น่าเราเดินผ่านมันกลิ่นอะไรตุๆเอ
มีกลิ่นเลยครับ
<laughs>
อ
ไอ้เสื้อกลิ่นเก๊กไงมันมีกลิ่นเก๊กอยู่
สองมือเราปะเนี่ย
โอ้
สองมือแล้วกับหมอหนุ่มครับหมอหนุ่ม2
อืม อืม
วันแล้ว
หลักพี่น้องเอ้ยนึกว่าอะไรอีกวันหนึ่ง
หมอหนุ่มก็เปลี่ยนชุดอยู่หมอหนุ่มไม่ได้พูดพี่พูด
อ๋อผมพูดนะครับอ๋อ
หามูเราปะเนี่ยหามูเรา
หาหมู หาหมูรวม หาหมูรวม โอ้
ไปอย่างเงี้ย
โอ้เข้าใจครับเข้าใจครับนึกว่าอะไรโอ้ตกใจอะไรนึกว่า
ไม่เอาคนนั้นคนนี้มายุ่งด้วย
เออ
หาคนตัวช่วยครับผม
กินเยอะๆกล้วย
ครับผม
กินเยอะ
โอ้ยครับหวีหมดหวีแล้วครับลุง
มันจะได้กล้วยบ่
ๆอ่ะ
ทานข้าวเลยครับเนี่ย กล้วยเนี่ย
อันที่แขวนอยู่ก็กินได้นะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับในถุงนะแขวนเนี่ยบนต้นไม้กินได้
กินได้ครับผม
ครับ
ผมว่า
หน้าบ้านก็ 2 หวีแล้ว
อันต้นไม้น่ะมันจะสดแล้วมันออกจากเครือ
ใช่
จากเกลือ
FC ว่าบอกว่าเอา7 วันเลย
โอ้ยพอแล้วครับ7 วัน
เอา
เป็นคราบเกลือแล้ว
7 วันเลย
7 วันนี้
เนาะ
โอเคนะครับ
เอา7 วันเลยเนาะ
ถอดเสื้อมายืนได้เลยนะเสื้อน่ะ
คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ
เกลือแข็งเลยครับผม
อ่า
ถ้า
ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
7 วัน
ให้ลุงเข้านอนนะครับ
เพื่อที่ว่าใส่3 วัน